สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปิด Google Assistant นะครับคำสั่งเสียงของเจ้า Oppo Reno แปดT ห้าG หรือว่ารุ่นใกล้เคียงครับทำตามได้เลย ก็จะปิดเครื่องแต่ละทีครับ มันต้องใช้ สอง ปุ่ม มันยากลำบากครับ เอาเป็นว่าทำแบบง่ายๆครับ ขั้นแรกครับ เข้าไปที่การตั้งค่า พิมพ์ที่ช่องค้นหาด้านบนสุดครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายเล็กๆนะครับ พิมพ์คำว่าปุ่มครับปอปลาสระอุไม้เอกมอม้า สังเกตคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อยู่ที่บนสุดนี่ครับ กดเข้าไปเลย พอถึงหน้าต่อไปครับ ให้เราเลือกคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ มันจะกระพริบอยู่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนี่ครับ เห็นแล้วครับ กดเข้าไปเลย พอถึงหน้าถัดไปครับ มันจะมีอยู่เมนูเดียว กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ ก็กดเข้าไปเลยครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ปกติครับจะเป็นคำสั่งผู้รับคำสั่งเสียงครับ ให้เราเปลี่ยนไปติ๊กด้านบนนะครับ เป็นเมนูเปิดปิดเครื่องแทน นี่ครับวงกลมสีน้ำเงินกดเข้าไปเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองปิดเครื่องโดยใช้ปุ่ม power ดูครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถปิดเครื่องหรือว่า restart เครื่องใหม่ได้ โดยที่ไม่เข้าเมนูคำสั่งเสียง ก็มาดูต่ออีกนิดนึง กรณีที่เราจะใช้คำสั่งเสียงครับ ให้เราใช้ปุ่ม Home ตรงกลางแทนนะครับ ระหว่างปุ่มกลับทำการกดแช่แล้วก็พูดได้เลยครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ